อีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอน
วันนี้พบกับคู่สี
ซู
เมลอน
เมลอนไม่ใช่ผิดอันด้วย
อ๋อซูโม่นะซูโม่ เปิดตัวกันแบบเมลอน
เดี๋ยวนี้คือแบบว่าจะมารีวิวรถไม่ต้องสเปครถแล้ว
ไม่ต้องแล้วเต้นก่อนเป็นพรล่อนกับการล่อน
เออ ซ้อม ซ้อมซ้อม
โอเคนี่มีรถอะไรพี่พร
ซ้อม โตโยต้า อัน
อันติสนะ
ติสนะ
เขาบอกว่าเป็นรถที่เล็กที่สุด
เฮ้ยเพราะว่ามันติดอะเหรอ
อันติส แค่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช
เป็นโคโร่ล่าอัลติสนะฮะ
อ่า
ตัวนี้2คันนี้เป็นโฉมปี 2015 แล้ว
แต่ว่ามากับซูโม่มันจะต้องไม่ใช่อัลติสธรรมดา
มันคืออัลติส
อีสปอ
นั่นไงแทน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 ขาวก็จะได้เป็นขาวมุก
ร์ต อ๋อ
ออปชั่นเพียบ
โอเค
สเกิร์ตรอบคันดำก็เป็นดำมุกอีก
เออ อ๋อ
วิธีดูมุกยังไงฮะ
มุก <laughs> เป็น10คลิปละ
10คลิปแล้วนะเอาคันไหนก่อน
คันไหนก่อนดีเอาเป็นว่าแบบว่าคือจริงๆแล้วอ่ะอัลติสมันก็เป็นเก๋ง4ประตูยอดฮิตนะเนาะทั้งถนนเนี่ยก็สักครึ่งหนึ่งก็เป็นอัลติสละ
เอาก่อนแล้วกันนะของ นิยมก็คือเป็นรถได้ไซส์
เป็น อ่าฮะ
ราคาไม่แพงประหยัดดูแลง่ายนะ
ราคาไม่แพง ดูแลง่ายเพราะว่าคือแบบมันเป็นรุ่นยอดนิยมก็ทำให้แบบว่าอะไรหาง่ายเนาะ
ใช่ โคตรทนเลย
แล้วก็ไม่แพงด้วย
ไม่แพงไม่แพง
แต่จริงๆอย่างอัลติสเนี่ยมันมีหลายแบบว่าหลายซีซีด้วยใช่ไหมพี่การ์ด
ใช่มี 1.6e 1.6G
อ่า เออ
1.8e 18G แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
โอเค อ่า
ตัวพิเศษคือตัวแต่งตัวสปอร์ตของเขาเขาเรียก e-Sport
อ๋อโอเค ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้รถเก๋งที่แบบว่าดูแลรักษาง่ายเนาะอะไหล่ไม่แพงใช้ได้ทนทน
ใช่แล้ว ใช่ ใช่
แต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าอยากได้พิเศษขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้แหละตัว e-Sport
ถูกต้องเพราะว่าได้ภายในดำแล้ว
อ๋อก็ถ้า e-Sport จะเป็น
เป็นตัวสปอร์ตเลยใช่
ภายในดำใช่ไหมคะ
ดูออปชั่นไหม
ดูนิดนึงดูนิดนึงมันต่างยังไงบ้าง
ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว
อ่า
นะครับมีไฟ daylight ให้ชุดแต่งไม่ต้องพูดคำว่า
เออ
e-Sport ก็คือได้รอบคันเลยยันสปอยเลอร์หลัง
มันจะเป็นลายสเกิร์ต
ถูกต้องสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลัง
มีสเกิร์ตรอบคัน อ่า
มาด้านข้างที่ผมบอกสีก็เป็นสีมุกละ
โอเค
สีมุกนี่แบบขับยังไงก็ดูพรีเมียม
อ่า
และที่แตกต่างเลยคือล้อแม็กพี่พร นี่แม็กโรงงานนะ
อันนี้เราแบบแม็กโรงงานเลยทนเลยใช่ไหม
ใช่ สังเกตว่ารุ่น e-Sport เขาจะไม่เปลี่ยนแม็กกันเพราะว่าของมันเนี่ยโคตรสปอร์ตอยู่แล้ว
อ่า สวยอยู่แล้ว
มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดละเนาะ
อ่าโอเค
เนี่ยด้านท้ายที่ผมบอกว่าได้สเกิร์ตข้างก็มา
อ่า
นะครับสเกิร์ตหลังก็มาแล้วมีสปอยเลอร์หลังอีก
สปอยเลอร์หลังก็คือตัวนี้เนาะมันก็ทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว
ถูกต้อง ใช่แล้วเนี่ยตัวพิเศษดูง่ายๆให้มีสปอร์ตโอ้โห
อ่า อ่าโอเค
1.8 S Sport นะครับมาพี่พรมาดูบ้านท้ายกัน
อ่า
ที่ผมบอกว่านี่ โคตรลึกโคตรกว้าง
อ่า
เขาบอกว่าเฮ้ย Altis เนี่ยไม่อยากใช้เลยเพราะว่าแท็กซี่ใช้เยอะจริงๆไม่เกี่ยวฮะของเราเนี่ยเป็นรถบุคคล
อ่า อ่า
ไม่มีรถสาธารณะมาย้อมแมวแน่นอน
อ่าโอเค
นะครับคอนเซ็ปต์ซูโม่เลยนะ
เรียกว่าแบบว่าไม่ได้แบบว่าใช้งานหนักมากมาเนาะไม่ได้แบบว่าติดแก๊สแล้วก็มาถอดแก๊สอะไรอย่างนี้โอเค
ถูกต้อง ใช่ ใช่ เปรียบข้างในจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะฮะ
อ่าโอเค
นะครับถ้าสีครีมมาเมื่อไหร่สีเบจมาเมื่อไหร่ไม่ใช่อีสปอร์ตละของเรานี่ของแท้
ไม่ใช่ e-sport โอเค
พวงมาลัย multifunction มีให้แอร์ดิจิตอลแล้วหน้าจอก็เป็นวิทยุอยู่นะครับตัวนี้
โอเค แล้วก็เบาะก็สภาพ
นะแล้วมีโปรอีกมีโปร
ดูเบาะหนังก็สภาพดีมากเลยเนาะเหมือนแบบว่ามือหนึ่งเลย
โอ้โหเรียกว่ากิฟ เลย
ใหม่มากเลยเนาะเพราะว่า
สภาพใหม่แต่เราขายราคาแบบโคตรถูก
รถเรา เออ
นี่ห้องเครื่องเราคัดมาแล้วนะฮะนี่ห้องเครื่องสำหรับรถปี15นะ
อ่า อ่าเรียกว่า
แค่ล้างแค่ฉีดลงแว็กนะครับไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับ
เออ เรียกว่าห้องเครื่องไม่ได้โทรมมาเนาะพี่การ์ดคัดรถมาเรียบร้อย
ยังใหม่กิฟ ไม่โทรมอยู่แล้ว ถูกต้องฮะ คัดรถเหมือนเลือกเมียฮะ
อ่ารู้สึกว่าคลิปหลังๆนี่
แต่
mention เมียบ่อย
ใช่แต่ว่ารถเลือกได้หลายคันเมียเลือกไม่ได้แล้ว <laughs> ได้แค่คนเดียว
<laughs> โอเค
ดูสีดำมั่งสเปคคล้ายๆกัน
อ่า
นะครับแต่ตัวนี้เขาไปติดเพิ่มมาคือเซ็นเซอร์หน้า
มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วย
ไฟตัดหมอกอะไรมีให้
อ่า
ก็คือเหมือนกับสีขาวแหละ
ก็คือมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเหมือนกัน
ชอบแบบ ถูกต้อง
อ่า
ภายในก็ดำเหมือนกันแล้วช่วงนี้เรามาขาวดำบ่อยนะ
อ่า อ่าเขาเรียกว่ามีมันดำกับมันฟ้า
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ทั้งคู่เนี่ยคนมักจะเลือกแล้วกัน สีบอลเราก็มีให้เลือกนะครับ
<laughs> ก็คือจริงๆอ่ะเรียกว่าสีดำกับสีขาวมันเป็นสียอดฮิตเนาะเราก็เลยแบบว่าส่วนมากที่เราเอามารีวิวอ่ะเราก็จะเอาสีขาวกับสีดำที่เป็นยอดฮิตมารีวิวแหละเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้สีอื่นพวกบอลเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเนาะ
ยอดฮิตใช่ ถูกต้อง มีหมดเรามีหมด
ถ้าใครอยากได้แบบว่าเป็นสีอะไรก็ลองทักกันมาดูเนาะ
ใช่ จะโฉมเก่าโฉมใหม่เราหาให้ได้หมดฮะ
อันนี้ก็คือเราเอาเป็นตัว e-sport โฉมปี 15 16 มาลองดูแต่ว่า
15 มาแล้วใช่ยังไม่มาได้ change ครับเป็น model change แล้ว
หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบตัวที่รุ่นใหม่ขึ้นเนาะก็อันนี้ก็มีตัว minor change แล้วก็มีเพียงแต่ว่าราคาค่างวดก็ขยับขึ้นนิดนึง
ถูกต้อง นิดนึงใช่เราขายเนี่ยคือบอกได้เลย
แต่ถ้า
Sumo Car ขายรถนะฮะสภาพโครงสร้างเนี่ย
อืม
เกือบ 100% แล้วกันนะครับไม่เต็มร้อยเพราะมันเป็น
อืม
used car เป็นรถมือสอง
อ่า ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าเรื่องเลขไมล์เรื่องราคาก็ตามนั้นเลยผมบอกเลย
อ่า
Altis ไม่ต้องห่วงเรื่องเลขไมล์เยอะนะฮะเขาขับกันเป็นล้าน
เออ ใช่
<laughs> ไม่พังเลย
เรียกว่าแบบว่าพอถึงร้านแตะเราก็ยังสามารถขับต่อไปได้อีกเนาะ
ถูกต้อง ไมล์เยอะหน่อยเราก็ขายโคตรถูก
เอาจริง เพราะว่าพวกโตโยต้านี่แบบเรียกว่าทนมากทนจริงๆ
อะไหล่แท้ก็โคตรถูกนะฮะอยากรู้ค่างวดไหมฮะ
อ่าใช่ เท่าไหร่คะเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
มือสั่นแล้วฮะ 6,000 ฮะ
โอ้ย
6,000 อิด
6,000อิดอิดเองคันนี้ก็6,000 อิดอิดเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะสีขาวสีดำราคา
6,000 อิดเหมือนกันนะฮะ ฟรีดาวด้วย
เท่ากันฟรีดาวเลย
เท่ากันนะฮะเราตั้งราคาแบบโอ้โหตอบโจทย์ลูกค้าแล้วกัน
อ่า
ได้ ไซส์รถขนาดนี้
ใครที่แบบเหมือนแบบทำงานเนาะแล้วก็อยากมีรถสักคันหนึ่ง
ผ่อน
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรถที่แบบเครื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึงขับออกต่างจังหวัดสบาย่
ถูกต้อง ใช
เนาะขับทางไกลไม่เร่งไม่เหนื่อยมากไม่ต้องเร่งเยอะ
เนาะ เมื่อก่อนนี่ 6,000 ได้แค่อีโคคาร์
ใช่
แต่ตอนนี้เราจัดให้แล้วฮะซูโม่คาร์จัดให้
ใช่ ได้เป็น
โอ้ค่างวด
แบบว่า C segment ขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องค่างวดอีโคคาร์ได้รถ C segment ได้เครื่อง 1,800 โห
สุดยอดจับมาก
โค้ชจ้าบ โอ้ยพอพูดถึงจ้าบเดี๋ยวรอบหน้าเต้นจ้าบก่อน <laughs> โอเค
ๆวาย รู้สึกว่าใช้งานหนักเหลือเกิน <laughs> โอเคค่ะ
ใช่อ่ะไงก็ฝากเจ้า2คันนี้ด้วยกันนะครับรถเรามีอีกเข้ามาอีกนะฮะเข้ามาอีกหลายคันเลยนะครับ
เพียบ
e-sport ใครสนใจก็ทักมาได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากติดตามช่องทางของ
ได้ค่ะ
Sumo Car ด้วย
มีทั้ง Facebook นะคะ
Facebook
TikTok YouTube Line แอดเว็บไซต์
ครับ
สะดวกช่องทางไหนเข้าช่องทางนั้นเลยค่ะหรือว่าถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก search คำว่า Sumo Car อ่อนนุช80แล้วลองเจอเราแน่นอนถ้าสมมติว่าอยากจะแวะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยเราเปิดวันไหนบ้างพี่การ์ด
ทุกวันฮะ
ทุกวันเลย24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง ไม่คำว่า24 ชั่วโมงคือนัดเซลล์
<laughs>
<laughs> นัดเซลล์เข้ามาได้
<laughs> ก็คือหน้าเพจเนี่ยทักมาได้เลย24 ชั่วโมง
มีบางคนนัด6 โมงเช้านัด4 ทุ่มเราก็เปิดรถให้ลูกค้าดูกันเลยเนาะเขาเรียกว่าบริการเต็มที่แล้วก็อย่างที่สำคัญนะฮะซื้อรถกับ
ใช่แล้วก็เปิดให้ได้นะ
Sumo Car วันนี้ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยเหมือนกัน
ถูกต้องไม่มีค่าบริการไม่มีค่าจัดค่าจองเลยเนาะ
ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับบางทีลูกค้านั่งอยู่บ้านนั่งเย็บผ้าอยู่อุ้ยไฟแนนซ์มาเซ็น แป๊บเดียวรถไปส่ง ท่านก็นั่งเย็บผ้าเหมือนเดิมฮะโอเคทุกอาชีพเราจัดให้หมดนะในฝากเจ้า2คันนี้ด้วย
<laughs> ค่ะ
แล้ว EP หน้าอยากรีวิวรถอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ
ได้เลย
เนาะก็ยังเจอพี่พรอยู่เรื่อยๆฮะ
ได้ค่ะช่วงนี้แบบว่าออกบ่อยนิดนึง
โอเค
พี่ตั้มแบบว่าขอพักร้อนพักผ่อนพักร้อนนิดนึงนะ
พักผ่อน หน่อย วันนี้ลาไปก่อนกับคู่สี
โอเค ซู
ซูโม
โม่
่
เจอกัน
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเต้นอะไรมาดู
<laughs> โอ้โอ้
อุ้ยเจ็บพุง
<laughs>